ไม่มีทุนก็รวยได้ค่ะ แค่คุณรู้ความลับ 3 ข้อนี้ คนที่เขาเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ และเขามั่งคั่งได้อะส่วนใหญ่เขาเริ่มแบบนี้ ข้อแรกเขามีอย่างอื่นเอามาทำทุนก่อน เขาเอาอย่างอื่นมาแลกเงินก่อน เช่น ความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่เขามี วันนี้นะคะ ถ้าเราบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์ อยากสร้างเนื้อสร้างตัว ให้คุณลองมองหาสิ่งที่คุณคิดว่าอะไรหรอที่คุณเก่ง คุณถนัด คุณชอบ และเอามันออกมาใช้ หาลู่ทางทำเงินจากมัน เวลาที่ทำไปให้เก็บเงินไปด้วย สร้างวินัยการเงินของตัวเองด้วยทำไปเก็บไปนะคะ แล้วคุณตั้งใจทำให้มากๆ คุณจะประสบความสำเร็จ อย่ากลัวเหนื่อยนะคะ ช่วงแรกมันอาจจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์ เราอาจจะต้องใช้แรงมากกว่าคนอื่น แต่พักเดี๋ยวก็หายค่ะ ถ้าเกิดคุณทำแล้วมันเห็นผล ความเหนื่อยมันจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เผลอๆตอนที่คุณทำถ้าคุณชอบนะ คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยด้วยซ้ำข้อที่ 2 ค่ะ ให้คิดแบบเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการเนี่ยเขาจะคิดแบบมีเป้าหมายใหญ่ แต่เวลาลงมือทำเขาจะลงมือทำแบบขั้นบันไดค่ะ คิดว่าทำอย่างไรหรอ เขาถึงจะเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ แค่นี้ความรู้สึกมันง่ายแล้วค่ะสำหรับเงินล้าน จริงไหมคะ ถ้าเกิดวันนี้เราคิดแต่เก็บเงินออมเงินอย่างเดียว ไม่เอาไปต่อยอด ไม่เอาไปลงทุน ไม่ได้คิดแบบเจ้าของกิจการ โอกาสที่คุณจะมั่งคั่งอาจจะน้อยกว่า แล้วก็มันจะช้ามากด้วยค่ะ ไม่ทันการ ถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากให้คุณลงมือทำให้เหมือนกับแบรนด์นั้นน่ะมันเป็นแบรนด์ของคุณเอง ไม่นานรายได้คุณจะได้มากกว่าที่คุณลงมือทำแล้วก็โอกาสดีๆ จะตามคุณเข้ามาอีกเยอะมาก ข้อที่ 3 ค่ะ ให้ใช้วินัยที่เข้มข้นต้องบอกตัวเอง สัญญากับตัวเองเลย ไม่สำเร็จฉันไม่เลิก และถ้าทำแล้ว feedback ไม่ดี ก็แค่คุณเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีคิด พี่เป้มั่นใจนะคะว่า คนที่เขาเริ่มจากศูนย์นะหรือว่าต้นทุนชีวิตที่ไม่มากนักเนี่ยส่วนใหญ่เขามีแรงบันดาลใจมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า และพี่เป้เองก็เป็นหนึ่งคนที่เริ่มจากศูนย์ค่ะ พี่เป้จะเห็นคุณค่ากับสิ่งต่างๆ ที่เรามีในตอนนั้นมากๆค่ะ เพราะว่าเราเริ่มจากคำว่าไม่มี เราจึงมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีแรงบันดาลใจมากกว่าคนอื่น และสิ่งนี้มันทำให้เราเกิดความทะเยอทะยานในด้านดี